ลูกก็เป็นกำลังใจสำคัญของเรา ชมพู่ยังชมชีวิตมีความสุขดี เป้ยเผยกับป๊อปยังทำหน้าที่พ่อแม่ ยังชวนกันไปกินข้าวหนุ่มๆมีมาให้กรุ้มกริ่มคุยก็ไม่ผิด เผยวันที่รู้เกิดอะไรขึ้นในบ้านลูกเข้ามากอดไม่ไปไหนเลย เป้ย ปานวาดมาอัปเดตชีวิตตอนนี้โอเคขึ้นไหม ในรายการสามแซบว่าชีวิตดีมีความสุขดี ด้านหนุ่มกรรชัยพิธีกรบอกว่าพี่ชอบประโยคหนึ่ง ที่เป้ยเคยให้สัมภาษณ์ผู้หญิง ที่มีความทุกข์จะเอาความสุขที่ไหนมาเลี้ยงลูก เป้ยตอบว่าจริงๆก็เกี่ยวกับสุขภาพจิตถ้าเรามีสุขภาพจิตที่ดีเวลาเลี้ยงลูกๆก็มีสุขภาพจิตที่ดีตามถ้าเรามัวอยู่ในความทุกข์ความโศกเศร้าแน่นอนลูกก็ได้รับผลกระทบ ชมพู่อารยาก็บอกว่าลูกก็เป็นกำลังใจสำคัญของเราเพราะเราต้องสตรองเพื่อลูกเป้ยกล่าวว่าแน่นอนอยู่แล้วลูกเป็นสิ่งที่นึกถึงไม่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรก็ต้องดูที่ตัวเราด้วยพร้อมแค่ไหนองค์ประกอบหลายอย่างรวมกัน ถามว่าอยู่ตรงนี้ก็ต้องมีข่าวมีเอฟเฟกต์อะไรกระทบลูกเป้ยกล่าวว่า มีเพื่อนมาถามเขาด้วยแต่เป้ยก็พูดตามความเป็นจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่อาจไม่ได้ลงรายละเอียดลึก มันคือปัญหาของผู้ใหญ่ไม่ใช่ปัญหาของเด็กของลูกมันก็จะจบที่ผู้ใหญ่เขาสองคนจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุดแต่เบื้องต้นเราก็ต้องมีข้อมูลให้กับเขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คนจะเข้ามาถามคนจะต้องเข้ามาแซว ในที่สุดเขาก็จะได้ข้อมูลจากเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวยุคสมัยนี้ค่อนข้างจะเปลี่ยนเด็กค่อนข้างจะโตขึ้นปัจจัยหลายๆอย่างทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นบางทีครอบครัวไม่มีคำว่าเสมอไป น้องโปรดค่อนข้างจะรู้เรื่องหมดแล้วคุยได้ทุกอย่างหมดเป้ยยอมรับว่า ค่อนข้างจะเป็นเพื่อนกันเวลาเลี้ยงมีอะไรจะแลกเปลี่ยนกันเป้ยเจออะไรก็จะเล่าให้เขาฟังเขาก็จะรับรู้เรื่องราวชีวิตที่เกิดขึ้นที่บ้านโปรดรับรู้แต่มีดีเทลเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ได้เล่าให้เขาฟังแต่เขาจะรู้นะตอนนี้สถานะครอบครัวภาพรวมเป็นแบบนี้นะ วันที่เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านเขาก็เข้ามากอดไปแล้ว ก็อยู่กับเป้ยจนสว่างกอดจนรอให้เป้ยตื่นไม่ไปไหนเลยทำให้รับรู้เขาไม่ทิ้งเราเขาอยากให้เราอุ่นใจว่ามีเขาอยู่ตรงนี้ ถามว่าเขามีการไปพูดกับพ่อเขาไหมเป้ยตอบว่า ไม่เลยตอนนี้คือทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ดีสำหรับลูกก็คือยังเล่นเฮฮาเป็นปัญหาแค่คนสองคนถ้าเราไม่ทำให้เป็นปัญหาสำหรับลูกมันก็จะไม่เป็นเล่นด้วยกันชวนกันไปกินข้าวก็ยังมีอยู่ยังเจอกันยังเล่นปกติลูกก็เลยไม่รู้สึกมีผลกระทบอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากมาย ถามว่ามันยากไหมสำหรับเราเป้ยตอบเลยว่าเป้ยไม่ยากเลยชิลมากด้วยระยะเวลาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจครั้งนี้เป้ยไม่มีน้ำตาเลยเป้ยตัดปิดจบเร็วมาก ชมพู่ถึงกับชมว่า energy เป้ยเหมือนฟรีไม่เหมือนเมื่อก่อนเหมือนคนละคน แอฟทักษอรก็เผยว่าเหมือนสองพาดความชินอาจจะทำให้เราไม่ร้องไห้แต่ความฟรีความรู้สึกสบายความเข้มแข็งต้องมาจากอะไร เป้ยกล่าวว่าเมื่อก่อนเราอาจโฟกัสเรื่องนี้เกินไปพอเปลี่ยนโฟกัสเข้าใจตัวเองมองตัวเองมากๆเห็นคุณค่าของตัวเองมากๆฟังตัวเองมากๆทุกอย่างเกี่ยวข้องเป้ยรู้สึกโล่งและดีมากๆที่ออกมาในรูปแบบนี้ ถามว่ามีโอกาสกลับมาไหมเป้ยตอบชัดเจนว่าไม่มีแล้วมันดีจังที่มันอยู่ในเวนี้มันสามารถพูดคุยกันได้สำหรับเป้ยก็ใช้เวลาเป็น10 กว่าปีนะกว่าจะมาอยู่จุดนี้ได้เป้ยผ่านทุกอย่างมาผ่านทุกๆห้วงอารมณ์มาหมดแล้วบริบทแต่ละครอบครัวแตกต่างจะให้เป้ยแนะนำให้คิดว่าเราเกิดมาเพื่อมีความสุขให้รักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองเยอะๆสิ่งเหล่านี้จะดึงดูดสิ่งดีๆมาให้เรา สถานภาพเราเปลี่ยนไปแล้วมีหนุ่มๆเข้ามาไหมเป้ยยิ้มทำเอาแอฟแซวว่าคุณเป้ยตอบช้าน่าสงสัยเจอเป้ยแซวกลับของแม่ยังมีเข้ามาเลยกรี๊ดทั้งรายการแอฟโดนแล้วแอฟแซวอีกว่าอย่าเปลี่ยนเรื่องทุกทีเขาจะเป็นคนชึบชับชึบชับตอบเร็วอันนี้เขามีสตันไป เป้ยยอมรับว่ามันก็มีให้กรุ้มกริ่มบ้างสุดท้ายเป้ยยังไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เป็นหลักโฟกัสเป้ยกับลูกอนาคตไว้ว่ากันอีก step ตอนนี้ยังไม่ได้คิดแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นคุยก็ไม่ผิดปะ